งานประจำปีมหามงคลสุดยิ่งใหญ่ ขอเชิญเที่ยวงานบุญประเพณีปิดทองพระหลวงปู่โปหลวงปู่ชาณวัดคลองจันทน์ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำและวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้ามหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
เทหัชชา แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคอนเสิร์ตลูกทุ่งกุ้งสุทธิราชและวิรดาวงเทวัน
มนุษย์แบบนี้ มันน่านา กิเลสตัณหาท่วมหัว ผิดศีลข้อสาม ทำชั่ว เวรกรรมไม่กลัว เข้าใกล้ เรวดี กังฉิน มันคิดชั่ว แถมยังมาม่วง ผู้ชาย
ปะทะภาพยนตร์มงคลฟิล์มและชมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง สี่ ทีม คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ชมการแข่งขันชกมวยไทยในศึกเจ้ามวยไทยต้านภัยยาเสพติดสุดมัน ปะทะสุดยอดรำวงย้อนยุควงโฟนมาเต็มวง
ไม่รักพี่ก็ไม่ควงไม่หลงพี่ก็ไม่มา มารำนะกับพี่ในนาลีลาแล้วไปตามเสียงกลอง เฮ้ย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  เอาที่รักจ๋าขอเสียงอีกทีแล้ว
ชมภาพยนตร์มงคลฟิล์มและชมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลหญิงรอบชิงชนะเลิศทั้งสองคืนลุ้นสนุกกับนาวาผาช่อการกุศลชิงของรางวัลมากมายติดต่อจองร้านค้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปที่วัดคลองจันทน์ อย่าลืม เที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด และวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอเชิญเที่ยวงานบุญประเพณีปิดทองพระหลวงปู่โปหลวงปู่ชาณวัดคลองจันทน์ตำบลห้วยงูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท
หญิงในรำด้านซ้ายผู้ชายในรำด้านขวาตอนแล้วก็ไปกันมาลีลาทั้งรำวงไทย ไม่เป็นมาพี่จะสอนงามงอนแล้วไม่ต้องอายใครสะโพกให้มันแกว่งไวโยกย้ายแล้วไม่ตามลีลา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 ไม่รักพี่ก็ไม่โค้งไม่หลงพี่ก็ไม่มา มารำแล้วจนหมดเวลาเอาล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 าพบแล้วก็ไม่ร้องนะเอาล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 าแล้วไปก่อนของกาเอาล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 า